ไม่หยุด นี่ก็จะเป็นราคา นี่บอกกันเลยว่าคนเยอะมากร้านนี้นะ นี่ให้ดู นี่เป็น มณีไก่ทอดหาดใหญ่นะครับนี่ดูคนล้อมเต็มร้านเลย นี่ ให้ดูสาวสับ นั่นเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านอีกครั้งนะอยู่ตลาดเทพประสิทธิ์พัทยานะครับร้านนี้นะ เป็น มณีไก่ทอดหาดใหญ่นะ นี่มาหยิบกันแบบนี้เลย แยกแบบนี้คิดกันเพิ่มไหม ไม่คิดเนาะนี่พ่อค้าใจดีอีกต่างหาก ตอนนี้จะหมดอีกแล้ว บอกให้เลยนะร้านนี้ทอดไก่ได้ฉ่ำมาก นี่ฝรั่งก็ชอบทาน เห็นกองเยอะๆตอนนี้จะหมดอีกแล้ว นะเป็นน่องเป็นอกก็จะชิ้นละ45 บาท นี่มาแล้วเดี๋ยวเราต้องกิน เดี๋ยวเราไปเลือกกันเอาแบบไหน นะ
ข้าวเหนียวตัวไหนครับ 45จ้ะ นี่ใส่ไหม นี่ไหน 80
น่องสะโพก6ชิ้นแล้วก็
นี่เทเพิ่มอีกแล้ว
ข้าวเหนียว 3 ห่อ หอมเจียว1กระปุกครับ
6 ชิ้นนะ6
6 ชิ้นครับ
ชิ้น
นะถ้าใครมาตลาดเทพประสิทธิ์ก็ ลองแวะเวียนกันได้นะเป็นร้าน มณีไก่ทอดหาดใหญ่นะครับนะบอกให้เลยร้านนี้อร่อยมากเขาหมักถึงเครื่องมากนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ